สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ FRANKPHAIBUL อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับตามที่เราได้เคยสัญญาไว้ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ดูกันว่าหลังจากที่เราเนี่ยปลูกผมไปนะครับตอนนี้น่าจะเป็น ระยะเวลาประมาณ6เดือนได้ละเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์คือมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างคือเนี่ยคืออันนี้คือเราแอบเซตมานิดนึงเดี๋ยวเราพยายามจะลื้อให้ดูนะ คือตอนนี้คือขึ้นเยอะมาก ก็เกือบ 80% แล้วแหละ เพราะว่าเมื่อวานนะครับเข้าไปหาคุณหมอมาแล้วก็ได้ทำการส่องกล้องดูก็ยังมีบางจุดที่ยังเป็นเขาเรียกว่ายังเป็นตอๆอยู่ก็คือเหมือนน่าจะยังแบบน่าจะยังขึ้นได้อีกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวอีกมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขนาด6เดือนนะเราก็แบบเราพอใจมากแล้วอะกับการที่เราแบบต้องไป ทนเจ็บมาอะไรเงี้ยฮะก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพตอนที่เราเพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จให้ดูกันให้รีวิวกันให้เห็นจะๆเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงผลลัพธ์มันคือปังปุริเย่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เนี่ยเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเนี่ยให้ดูลายผมหรือว่าให้ดูพวกแนวกรอบต่างๆเลยว่ามัน คือมันดีมากมันธรรมชาติมากแล้วคือมันไม่โป๊ะเลยเว้ยแล้วดูแบบดูพวกลายดูพวกมันก็คือเป็นผมจริงๆเลยที่ขึ้นมาอะไรเงี้ยธรรมชาติมากๆแล้วคนเนี่ยจะกลัวมากๆเลยเพราะว่า คืออย่างที่เราทราบว่าเขาจะเอาผมจากข้างหลังเนี่ยมาปลูกข้างหน้าใช่ไหมครับบางคนเนี่ยจะกลัวว่าแบบข้างหลังจะมีปัญหาไหมจะเป็นแผลหรือเปล่าหรือว่าจะนู่นนี่นั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างหลังคือข้างหลังเนี่ยแทบไม่เห็นเลยคือไม่เห็นเลยเว้ยเนียนมากคือมองไม่ออกเลยว่าแบบ เลยว่าถูกดึงผมออกไปใช้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยตรงบริเวณที่มันเป็นลายผมต่างๆเนี่ยคืออันนี้คือดูดิ เดี๋ยวจะขึ้นภาพ before ให้ดูแล้วทุกคนจะได้เห็นถึงความแตกต่างว่ามันเฮ้ยมันมาไกลแบบขนาดไหนแล้วว่าผลลัพธ์มันปังขนาดไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะคืออยากจะบอกว่าขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยนะ 50% เลยคือไม่ใช่หมายความว่ามีเงินแล้วจะไปปลูกผมแล้วก็คือจะรอเวลาให้ผมขึ้น6เดือนแล้วผมจะได้เท่านี้ มันไม่ใช่คือมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเรา หมั่นดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหนเรารักษาความสะอาดไหมเราทานยาตรงตามที่หมอบอกหรือเปล่าเราพักผ่อนเพียงพอไหมออกกำลังกายไปคือทุกอย่างมันต้องควบคู่กันไปด้วยนะฮะ ยังยืนยันคำเดิมแล้วก็ ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าเราสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าการปลูกผมเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็คือมันเห็นผลลัพธ์ที่มันไปเห็นผลลัพธ์ชัดเจนอะ ที่เราโพสต์ไปในคลิปก่อนๆอะไรเงี้ยครับก็ได้รับคำถามมาเยอะมากๆว่าทำที่ไหนดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วเนี่ยบอกไปหลายคลิปมากๆว่าเราไปปลูกผมที่เกสาคลินิกครับอยู่ตรงพัฒนาการ53แล้วก็ ก็จะมีคำถามประมาณว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ปลูกแล้วผมจะไม่ติดหรือผมจะไม่ขึ้นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยฮะ คือคุณหมอไปถามคุณหมอมาแล้ว คือเขาบอกว่าภายในช่วง week แรกอะที่ถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองไม่ดีช่วง week แรกหลังจากการปลูกผมนะครับ ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดี ถ้าผมมันจะหลุดอะมันจะหลุดภายใน week แรกเลย ซึ่งโอกาสหลุดเนี่ยมีประมาณแบบ 99.99% เลยนะ ซึ่งโอกาสหลุดเนี่ยมันอาจจะมาจาก วิธีการปลูก คลินิกแล้วก็ฝีมือของคุณหมอแค่นั้นเองคือ ต่อให้เรา ขยี้ผมแรงแค่ไหนก็ตามเนี่ย มันจะไม่มีทางหลุดออกมาเลย at all เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ผมจะหลุดออกมาในช่วง week แรกเนี่ยน้อยมากๆ ซึ่งถ้าเกิดผมที่หลุดออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บแล้วก็จะมีเลือดออก ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็น เรื่องใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องเลือกคลินิกดีๆ แล้วก็ลองอ่านรีวิวเยอะๆ แล้วก็ลองดูลองถามคนรู้จักนู่นนี่อะไรก็ได้อะไรเงี้ย อย่างเราเนี่ยเราก็มั่นใจเลยว่าที่เราไปคลินิกที่เราไปทำมาเนี่ยค่อนดีมากๆ เพราะว่า ตัวเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนที่เลือกมากๆอะไรเงี้ยครับ ก็คือการที่เราจะต้องเอาเงินแสนอะไรไปลงทุนอะไรเงี้ยมันก็แอบมีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราเอาเงินไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับยังไงก็ต้องทำการบ้านดีๆ อ่านรีวิวดูเยอะๆ เพื่อที่ว่าเงินของเราจะได้ไม่สูญเปล่า แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะ work แบบนี้คือปังไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะก็แวะมาทักทายสั้นๆ หลังอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่าหลังจากที่เราไปปลูกผมมาตอนนี้ก็ 6 เดือนแล้ว ผลลัพธ์ล่าสุดมันเป๊ะปังขนาดไหนนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับลองเข้าไป ดูคลิปก่อนๆก็ได้นะเราจริงๆเราทำเรื่องการปลูกผมเนี่ยเราทำมา 3-4 คลิปแล้วแหละครับก็มีตั้งแต่วันแรกที่เราไปปลูกเลยจนถึงวันนี้ก็คือ 6 เดือนแล้วยังไงก็ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่างยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามหาเวลาแล้วก็หาข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยมาตอบให้ทุกคนอย่างครบถ้วนเลยนะครับยังไงก็วันนี้แวะมา Quick Say Hi สั้นๆ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ Have a great day ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปยังไงวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อน